โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ โจโจโจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
เอา V1 เอา V1 ก่อน
ไม่ได้ไอ้หมายตายปะเนี่ย ไอ้เหี้ยมันเต้นจนตายเหี้ย
แล้วรุ่น
มันเต้นจนตาย ไอ้เหี้ยหมายมึงหางไม่ดูข้าวเลยฮะ
เดี๋ยวชีหัวใจฉันแล้วก็จำร้านแรง เบอร์ของฉันแล้วก็เอ็นแรงแรง
ใครมันฆ่ากูไอ้เหี้ย แป๊บนึง เคลื่อนไหนหนึ่งหรือสอง อะไรวะเนี่ย
เอาหนึ่ง
อันนี้หนึ่งเหรอ
เอายังไง
พร้อม หนึ่งสองสาม เล่นไปก่อนนะคะ
กูกำลังทำอะไรอยู่
ไม่อยากรู้เหมือนกัน แม่งเพลงเหี้ยไม่เคยร้องไม่เป็นเลย
แต่ร้อง
แน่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 
ร้อง ร้องด้วย
ร้องดิเกล
เอาร้องด้วย ไม่ร้องเลย
เดี๋ยวร้องให้
แอนละแน่แน่แน่
เราจะอยู่นะคะแรงแรงแรงทีดีหัวใจฉันแล้วก็แทกแรงแรงเธอเคยแทงให้ฉันเดี๋ยวบอกคำว่าแฟโอ้เบบีบีไม่นานนาจะน่าแซน
มีอันอื่นไหมเอาอันอื่นมาที่เขาฮิตที่วอตซิตี้เขาทำ
อันนี้ก็ฮิต
ฮิตเหรอเอ้ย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 
เอ้ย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 
งั้นเอาใหม่เดี๋ยววันหนึ่งหนูหาที่ฮิตก่อน
เอ้ยเหี้ยก็เหี้ยชื่อเพลงระวังเหยียบตีนเหรอ
อันนี้เต้นนะโมซาดินโดมุนโดมุโรปายาเอโมดิโนดีโดเอโมดาเดียจีจีเดจีเดจีโดโดโรชาลาจีเบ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 จีโดโดโรชายาจีเบจีเบจีเบจี อันนี้
ไอ้ท่านี้มันชื่ออะไรวะไอ้นี่มัน แบบหมุนตูดอะ
เอาคนมันรักดีกว่า ของไอซ์สลันยูอ่ะ
เขียน
เขียนว่าไอซ์สลันยู
เจอไคลแม็กฟูเนี่ย ตั้งแบดไว้ โย่ เยอะ
มาพร้อม
เขียนเขาไอซ์เลยเหรอไอซ์เลยเหรอ
เขียนว่า ICE ท่าที่สองอ่ะเนี่ยคนมันรัก
เอ่อ
พี่วิลเลียมคนมันรัก
ก็นี่คนมันรัก
มาพร้อม
แต่ร้องเพลงด้วยนะไม่คือถ้าหนูนับปุ๊บหนูต้องร้องเลยนะจะร้องกับคู่เอเลียมเลยอ่ะ
หนึ่ง ได้ หนึ่งสองสาม
ปรับปรุงไมค์หน่อยดิ
ก็คนมันรอเธอมาตั้งนานข้างเดียวแค่อยากจะเจียวเธอมาไว้ดอดทั้งตัวและใจไม่ให้รักช้ำจะรัดไม่ให้สมช้ำจะทรงดบไม่ให้พงของใจ โอ้ยยอดมากับใจฉันเลยนะเธอให้นานเดินเดินไหลช้าง ได้ไหม คงมารักห้ามไม่ไหวหรือรักห้ามได้ไหมบอกได้ให้ฉันที เฮ้เฮ้
ร้องลาบูตองนี่เรื่อง
ลาบูตองลาบูตองลาบูตองตองตอง ไอ้เหี้ยหมายควาย
เดี๋ยวหาท่าให้ไอ้นั้นจบละ
เอ้ยไม่ไปซ้อมไม่ไปซ้อมเหรอวะฝรั่งมึงจะเต้นอยู่อย่างเงี้ยนะ
มันยังไม่กดเลย
นี่อันนี้เพลงอะไรอ่ะ
เอ้ยมันมีออกมาน้องมาด้วยเหรอเนี่ยมันมีเพลงนี้ด้วยเหรอ
เออใช่มีนาด้านนั้นน่ะ
นี่เกลเพลงนี้
เอาเหรอ
เฮ้ยอันนี้เพลงอะไรอ่ะ
นี่เพลงนี้เคยดูไหม
เพลงอะไรอ่ะ
มันควงเอวอ่ะมันควงเอวอ่ะ
ชื่อ
สมาร์ทเห็นว่าสมาร์ทเจอเลย
เฮ้ยทั้งหูลู เฮ้เฮ้ฮูลูฮูลูเฮ้เฮ้เฮ้ฮูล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 ูเฮ้เฮ้ฮูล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 ู เฮ้ยเอาเพลงนี้
เลย
เนี่ยไอเฮ้เฮ้ฮูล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 ูเฮ้เฮ้ฮูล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 ูเฮ้เฮ้ฮูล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 ู
กูฟัง อันไหนคือเวอร์ชันจริงเนี่ยกูอยากรู้กูไม่รู้เรื่องเหี้ยเลย
ทางฮูลูเนี่ยทางฮูลู
ของกินปะ
ไม่เห็นตัวอยู่ดิเอาเห็นแล้ว
เกลเร็วพี่ได้เพลงหนึ่งน้องพี่ออกไปซ้อมแล้วมาสมาร์ทก็ได้มา
แล้วเอาหุ่นนาหุ่นนาบุญนาบุญนาบุญนาก่อน
ฮะอะไร
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมุนนามุนนาเฮีย
ไอ้นี่ไงสมาร์ทไง
อ๋อสมาร์ทอ๋อมุนนามุนอ๋อใช่มันร้องอย่างนี้แหละมันตอนควงเอวอ่ะ
บุญนา
มันฮันดาหึนนาฮันดาหึนนา
อ๋อมันร้องยังไงนะ ใครก็เล่นลิเกเหี้ย
บุญนา บุญนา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 
หึนนาหึนนาหึนนา <laughs> มาเร็วนับดิสัตว์
อ่ะเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอออยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเดี๋ยวเดินขยับเองอ่ะอยู่เฉยๆอ่ะ
มามา
อ่ะเร็วเร็ว
หนึ่งสองสาม ไม่เอาไม่พร้อม หนึ่งสองสาม พี่วิลเลียมช้าเอาใหม่
ครับ
หนึ่งสองสาม คุณนะเอ้ยหนูเร็วไปเอาใหม่
อืม
หนึ่งสองสาม
ร้องเลยนะร้องเลยนะ
คุณนะ คุณนะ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 
หุ่นนะหุ่นนะไอ้เรื่อง
นั่นน่ะไปทะเลเลย
แต่ยังเกียวไม่ร้องเลยเกียวร้องไม่ดิ
หนูร้องไม่เป็นนะนอกจากคุณนา
เอ้า ไอ้เรียกไงเรียกร้องเป็นเรียบร้อยนี่พ่อเมื่อกี้
มุนนั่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 น พอแล้วไอ้เหี้ย
อุ้ยพี่ชอนนี่นะ
อ๋อนี่มันล้อนี่ อัสมันสมาซีนี่มันจา
ฮะ ไม่ใช่ละอันเนี่ย
เออเออเออเอ้าไม่ใช่เปิดดิ
อุนนะบุญนาบุญนา
เอาวังหน้าเวงนาวุงนา
อันไหนคือว่าท่านจริงว่าท่านหลอกอะไรกูไม่รู้ละฟังไม่รู้เรื่องละ
จริงมันร้องแบบนั้นน่ะ
แต่ที่รู้จักก็คือหุ่นล่าหุ่นลาแค่นั้นแหละ
เพลงนี้เพลงอะไรนะของพิกซี่อ่ะ